ใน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 ตลาดประกันภัยชอบเอ่อรถเล็กถูกเสมอในของได้ยิน นะโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์รถเล็ก มอเตอร์ไซค์ไปชนรถเก๋ง รถเก๋งบาดเจ็บน้อยกว่าแน่ รถมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บมากกว่า เพราะฉะนั้น รถเก๋งขับอยู่ดีๆ รถมอเตอร์ไซค์มาชนท้าย แล้วจะตายขึ้นมานะ ถ้าเกิดชัดเจนอย่างนี้ โอเค ก็เขาต้องรับก็ต้องรับว่าเราไม่ผิด แต่ถ้ามันเกิดก้ำกึ่งต่างคนต่างแซงมานะ เพราะฉะนั้นผมก็อึดอัดใจตรงนี้ว่าจะตอบว่า ผิดจริงหรือเปล่า มันก็ต้องสู้คดี แต่ถ้าเกิดสู้คดีขึ้นมามันไม่เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษ อย่างนั้นเรารับผิดได้ไหม อ่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ใครผิดจริงๆอ่ะ ถามว่าถ้าคุณรับผิด ประกันภัยจ่าย รถโมโม โมไซค์ไปแล้ว เวลาขึ้นศาลนั่นเป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษแต่ถ้าเกิดต่อสู้คดีไม่มีเหตุแห่งบรรเทาโทษละ คุกก็คือคุกละใช่ไหม เพราะฉะนั้น คนที่ขับมอเตอร์ไซค์เขาชนรถคุณเสียหายถ้าเขาเป็นฝ่ายผิด รถคุณซ่อมกี่พัน แต่ถ้ากลับกันล่ะ คุณเป็นฝ่ายผิดเนี่ย คุณต้องซ่อมรถให้เขาไม่ไม่ไม่ต้องละแต่ค่าชีวิตของเขาห้าแสน หนึ่งล้านคุณต้องจ่ายก่อนใช่ไหมทีนี้เวลาถ้าเวลาประกันภัยจ่ายเป็นเนื่องจากว่าคุณจำนนต่อหลักฐานคุณต่อสู้คดี โทษจำไม่รอลงอาญาครับนะแต่ถ้าเกิดคุณบอกงั้นผมรับผิดผมได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งทั้งที่คิดว่ายังเขามอเตอร์ไซค์อาจจะประมาทด้วยก็ได้แต่ในเมื่อเขาตายแล้วน่ะอะไรที่เราช่วยได้ก็จะช่วยขอรับประกันภัยช่วยด้วยนะดูเป็นเรื่องเสียตังค์ใช่ไหมศาลก็บอกว่าคือคุณก็จริงใจนี่นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะถูกก็ได้นะผมเองถูกผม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 ก็คิดว่าเดี๋ยวจะช่วยเขาละนะก็สารภาพซะนะ ประกันภัยโดยมากพนักงานอุบัติเหตุระดับล่างก็ก็ไปบอกว่าพี่รับผิดไม่ได้นะถ้าเกิดรับผิดผมไม่จ่ายนะ นั่นคือคำพูดป้อยๆนั่นแหละนะ เราเป็นผู้ขับขี่เราย่อมรู้ว่าเราผิดหรือถูก ถ้าเราชนท้ายเขาแล้วก็เกิดตายประกันภัยยังมาบอกว่าอย่าไปรับผิด ถามพนักงานนี่ว่าถ้าผมติดคุกกูติดแทนได้ไหม มันเป็นเรื่องของบุคคลอ่ะนะเพราะฉะนั้นในการขับรถเราย่อมย่อมรู้เองว่าเราผิดหรือถูกเราผิดเรารับไปเลยแมนๆเลย ถ้าเราถูกเราต้องไม่รับ มันก็มีเคสอย่างนี้เยอะแยะเลยนะรถรถขับอยู่ดีๆถูกมอเตอร์ไซค์ชนท้ายแล้วขาหัก เอ่อคนขับรถรถเก๋งนะเขาก็สงสารมอเตอร์ไซค์ขาหักนะ เขาบอกว่างั้นผมไม่เอาเรื่องคุณ นะนะ ถ้าเอาเรื่องคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ถูกถูกฟ้องไอ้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 เสียหายนะเดี๋ยวผมซ่อมเองผมมีประกันภัยเข้าใจผิดนะครับ ถ้าคุณไม่เอาเรื่องเขาประกันไม่จ่ายคุณนะเพราะนั่นสิ่งที่คุณรับผิดชอบไปแล้วนะใช่ไหมนะถ้าคุณสงสารคุณจ่ายส่วนตัวไปเลย คดีปล่อยประกันไปก่อนประกันไปก็เรียกคุณไปแจ้งความ นะเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยนะการคุณไม่ถูกพลิกล็อกมาเป็นเป็นฝ่ายผิด นะเพราะฉะนั้นคุณแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยนะนะนะรถคุณซ่อมเท่าไหร่รถซ่อมสองหมื่นเขาก็มาเรียกร้องกับหมอใส่ค่าก็เขาก็รักษาไปสิใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลายๆคนเข้าใจงั้นว่า ผมไม่เอาเรื่องเขา คุณไม่มีสิทธิ์นะครับรถของคุณเป็นรถของบริษัทประกันภัยนะบริษัทเป็นผู้ รับผิดชอบแต่เมื่อถ้าคุณพูดอย่างนี้ออกมามารถคุณต้องซ่อมเองนะ หลายๆคนก็ชอบเถียงบอกว่าเฮ้ยผมประเภทหนึ่งนะนั่นไง ประเภทหนึ่งครับนะ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ปฏิเสธว่าไม่ต้องรับผิดชอบในสิทธิ์นะ คุณมีสิทธิ์รับผิดหรือถูกแต่ความเสียหายต่อรถคุณเนี่ยบริษัทเป็นคนผู้รับผิดชอบ แล้วก็คุณว่าไม่ไม่ใช่ไปกำหนดว่าโอ้มีห้าแสนผมจ่ายห้าแสนจ่ายล้านหนึ่งไม่ใช่
อืม
นะ คุณมีสิทธิ์รู้ว่าถูกหรือผิดรับไปแต่ในการจ่ายสินไหมหรืออะไรเป็นหน้าที่บริษัทประกันภัยนะโอเคนะครับ
อืม อ่า นะคะจริงๆแล้วยังมีคำถามอีกค่ะ